ค่ะวันนี้ พี่เอสพาเดินชมต้นส้มโอของพี่เอสนะคะ ที่ปลูกไม้นะทุกคนนี่พี่เอสปลูกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าส้มต้นเก่าอ่ะมันมันหลายปีแล้วนะทุกคนตั้งแต่รุ่นพอสามสิบกว่าปีแล้วทุกคนนี่ก็ปลูกไม้นะคะขุดหลองไม้แล้วก็ปลูกไม้นะคะ ทุกคนนี่ที่พี่เอสรีวิวให้ดูนะ ส่วนแปลงที่รีวิวให้ดูเมื่อวานที่ไปตัดกิ่งส้มมาเป็นข้องปลานะคะ บอกเลย กิ่งสวยมากทุกคนนี่ที่พี่เอสเอามาปลูกในข้องปลาทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนสวยมากนี่ กิ่งโตแบบนี้เลยนะคะ สวยสวยมากทุกคนนี่ รับประกันเลยนะ ว่าต้นพันธุ์สายพันธุ์อย่างดีแน่นอนค่ะทุกคนไม่กลายพันธุ์แน่นอนนะ แต่ว่าใครที่ว่าจะเอากิ่งพันธุ์นะต้องรอนะคะ ทุกคนต้องรอเพราะว่าชุดที่พี่เอสชำเนี่ย พันกิ่งเนี่ยมีออเดอร์หมดแล้วนะทุกคนซึ่งยังมีฮิตอุ้ยที่ว่าจะส่งให้ลูกลูกค้าทุกคนได้นะ แล้วก็ใครที่จะสั่งเยอะๆนะทุกคนต้องล่วงหน้าพี่เอสประมาณ หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะคะ เพราะว่าพี่เอสจะเริ่มชำไม้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนเนี้ยในแปลงของปลานะคะ มันจะแตกยอดอ่อนแล้วแตกลูกเต็มต้นหมดเลยค่ะที่พี่เอสไปท่ายอะไรนะแล้วก็เราต้องรอให้เอ่อยอดของมันเนี่ยค่ะเริ่มเป็นใบเพลาดแบบนี้นะทุกคน เริ่มเป็นใบเพลาดแบบนี้แล้วก็เราจะมาตอนมาช่ำได้อีกรอบนึงนะคะ ใครที่จะเอาของแปลงนั่นนะคะรอได้จองมาจำได้ค่ะรับประกันความสวยนะคะเพราะว่ากิ่งพีเอสเลือกช่ำเองนะทุกคน เลือกตามสเปคที่ทุกคนต้องการแล้วก็เอ่อกิ่งไม่อ่อนไม่แก่นะคะ แล้วก็ เอ่อ เลือกกิ่งที่จะเอามาทำพันธุ์ไหมนะทุกคนไม่ใช่เลือกกิ่งที่จะตัดถุมนะทุกคนต้องทำความเข้าใจตรงนี้กันนะ เพราะว่ากิ่งที่เราเลือกมา มันต้องได้มาตรฐานนะ เพราะว่าพีเอสเนี่ยใครเป็นอาชีพนะทุกคนมันเสียหายได้ทุกคนต้องอ่าให้ความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะสั่งเยอะนะจองมาจำได้เลย นี่ก็พีเอสก็ปลูกตัวนี้เสริมนะทุกคนเพราะว่าความชอบนะ อันนี้คือเออเขาเรียกบ้านเราก็คือหมุดรัง หมุดรังหรือว่า อะไรนะลามุดนะคะลามุดนะคะ อันนี้ก็ลูกดกนะทุกคนพีเอสเอามาปลูกนะพีเอสเก็บเอาไว้กินทุกคนแต่ว่าปลูกไล่ตอนได้เลือไปทำพันธุ์ค่ายมั่งเลยทุกคนเออนี่กิ่งสวยมากนี่พอได้ฝนมาหมกโอนนะที่ไม่มีฝนเลยทุกคนจะกราดจะเกรนกิ่งเล็กสั้นนิดเดียวนี่ทุกคนนี่ตอนนี้แตกยอดใหญ่มากค่ะใหญ่สู้ส้มโอแล้วนะคะ ทุกคนนี่ สวยมากค่ะทุกคนต้นเป็นใบมันเงาว้าวเลยนะทุกคนนี่บางต้นมันก็แตกยอดแบบนี้นะ นี่ค่ะ แตกยอดอ่อนแบบนี้นะคะ เลยนี่ นี่นี่ส่วนของผีนะคะผีลูกของลุงนะคะก็ก็เพิ่งปลูกเหมือนกันค่ะอันนี้กลองนี่ขุดพร้อมของพี่เอสแปลงนู่นนะแปลงเล็กที่พี่เอสปลูกลูกเขือที่แม่พี่เอสปลูกลูกเขือนะคะแปลงนู่นเลยปลูกพร้อมกันทุกคนนี่แตกยอดสวยเหมือนกันค่ะเขียวสวยเลยนี่ก็ระว่างรอนะใครที่ขุดหลองไหมนะคะลูกค้าทุกคนที่ว่าขุดหลองไหมนะเราสามารถปลูกผักนะคะปลูกดีปลีปลูกลูกเขือปลูกผักพืชหมุนเวียนได้นะทุกคนอันนี้คือรายได้นะแม่พีเอสค่ายเอ่อค่ายทั่วค่ายบวบค่ายลูกเขือเนี่ยได้วันหนึ่งสี่ห้าร้อยเหมือนกันนะทุกคนขนาดว่าส่งรองที่เราปลูกอะความกว้างก็ไม่ได้กว้างเยอะนะ เดี๋ยวพี่เอสพาไปเล่ว่าแกได้วันสี่ห้าร้อยนี่ทุกคนผักบุ้งก็ค่ายได้นะทุกคนนี่ผักบุ้งแกเอาไปค่ายทำมัดละห้าบาททุกคนทำเยอะๆเลยค่ะมัดละห้าบาทค่ายดีมากทุกคนเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะพอฝนตกตึงโยดมันจะเขาเรียกอะไรโยดมันจะเล่า โยดโอนอะเตกโยดสวยมากทุกคน นี่ถึงทุกคนเล่ตอนนี้ เร็วสวยนะพี่เอสชอบมากเลย นี่ขนาดว่าปุ๋ยอะเราใส่เดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งนะไม่ได้ใส่บ่อยนะทุกคนเพราะว่าซ่อมมันตอนแรกพี่เอสก็ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะแล้วก็ช่วงหน้าแล้งเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเพราะว่าเราอากาศมันร้อนนะคะน้ำรดก็ไม่พอซึ่งทีนี้เราก็มาใส่ช่วงเนี่ยค่ะ ฝนตกนี่เพิ่งใส่ได้ไม่ถึงอาทิตย์นะคะทุกคน แตกสวยเขี้ยวสวยมากเลยเดี๋ยวพาชมให้หลายๆต้นทุกคน เอ่อทุกคนอ่าฟัง ภาษาใต้เข้าใจไหมคะคอมเมนต์มาบอกพี่เอสได้นะคะถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวคลิปหน้าพี่เอสจะมาพูดเป็นภาษากลางให้ฟังนะคะ ก็พยายามพูดให้ชัดที่สุดนะคะ เป็นภาษาใต้นะทุกคนเพราะว่าพี่เอสเป็นคนนครศรีธรรมราชต้องพูดใต้นะคะ เพราะว่าพูดกลางทุกคนลูกค้าโทรมา เอ่อ น้องเอส เอ่อพอพูดเอ่อพี่เอสพูดภาษากลางแล้วใช่คนนครศรีธรรมราชไหมทำไมพูดภาษากลางชับ <laughs> นะทุกคนนะพูดแบบว่าคือเราพูดกับลูกค้าบ่อยอะทุกคนเราก็เลยต้องพูดภาษากลางแบบว่าสำเนียงมันก็ต้องไปตามภาษาของเขาเพื่อให้เอ่อ เอ่อ คนที่สื่อสารกับเราเนี่ยเขาจะได้แบบว่าเข้าใจในที่เราพูดเราพยายามปรับเปลี่ยนให้เหมือนเขานะคะแต่ว่า นี่ทุกคนถ้าว่าทุกคนที่ติดตามพีเอสนะคะต้องมาฟังภาษาใต้กันมั่งนะแล้วก็ เอ่อพยายามเข้าใจในที่พีเอสพูดนะถ้าว่าสงสัย ในตรงไหนนะคะที่ไม่เข้าใจหรือว่าในคำคำพูดไหนที่ว่าเอ่อ ไม่เข้าใจภาษานะสอบถามเพจได้ค่ะ นี่สวยมากเลยทุกคนเห็นไหมนี่แบบว่า เนี่ยค่ะ นี่แหละกิ่งพันธุ์แปลงที่พี่แอ๊ดรีวิวเมื่อวานนะทุกคนบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะใครจะเอาแปลงนั้นต้องรอหรือสั่งจองนะคะนี่พี่แอ๊ดจะเริ่มชำอีกรอบหนึ่งรอให้เป็นใบเพลาดนะคะ รอให้เป็นใบเพลาดพี่แอ๊ดจะทำตามออเดอร์ด้วยแล้วก็ ทำเพื่อคนที่ว่าเอาไม่เยอะส่วนคนที่เอาเยอะต้องสั่งจองพี่เอสนะพี่เอสจะได้ทำเพื่อนะเพราะว่าพี่เอสคาดว่าจะจะทำอีกประมาณสักสองถึงสามพันกิ่งนะคะของแปลงนั้นนะแปลงที่พี่เอสไปรีวิวเมื่อวานนะทุกคน สวยมากค่ะ ตอนเราปลูกเล็กๆนะทุกคนกิ่งร่อนไม่มีใบเลยนะคะเดี๋ยวพี่เอสพาไปเล่ว่ากิ่งแบบไหนที่พี่เอสปลูกนะกิ่งร่อนไม่มีใบเลยเพราะว่ากิ่งต้นที่เราตัดจากต้นมาเนี่ยเวลาเราอ่าเอามาเลี้ยงอนุบาลหรือว่าปลูกไม่ไม่ในระยะแรกหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยค่ะใบมันจะพลัดออกนะทุกคนพลัดใบเก่าออกหมดหรือบางต้นแค่เหลือแค่ใบสองใบแล้วก็มันจะเริ่มตุบแตกยอดใหม่นะทุกคนออกยอดใหม่เอ่อออกยอดใหม่มาเวลาเรา มาปลูกลงดินนะทุกคนพี่เอสแนะนำเลยเวลาเราไปเลี้ยงอนุบาลได้เป็นกิ่งตุ้มไปนะคะ ไป เลี้ยงอนุบาลประมาณยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนพอนะคะอย่าให้เกินจากนั้นเพราะว่าสาเหตุที่ว่าพี่เอสไม่ให้เกินเพราะว่าป้องกันการรากรากคดแล้วก็เวลาเรามาเอ่อลงดินนะคะ รากมันจะเดินเร็วมากนะทุกคน นี่ค่ะพี่เอสพาเดินชมนี่พี่เอสไม่ให้เลยต้นลูกม่วงที่นี่ พี่เอสปลูกต้นลูกม่วงเบากันนะนี่จากปลูกจากต้นเมล็ดนะคะทุกคนปลูกจากเมล็ดนะมันจะโตช้านิดนึงค่ะแต่ว่าก็ไม่ช้ามากนะทุกคนนี่พี่เอสลงปลูกโก ลังส้มโอนะนี่ประมาณหนึ่งปีนะที่พี่เอสลงปลูกลงดินนะคะต้นม่วงต้นนี้สมบูรณ์มากเลยนี่ก็ปลูกพร้อมกันนะแต่ว่าก็ยังไม่ถาว นี่ค่ะ นี่ลงปลูกไปหนึ่งปีนะทุกคนนี่นี่เป็นม่วงเบานะคะที่พอซากเมล็ดนะ นี่เป็นม่วงเบาหมดเลยค่ะพี่เอสปลูก คือ อยากกินนะทุกคนก็ปลูกปลูกไป ใส่ไปเรื่อยนะแซมไปเรื่อยเดี๋ยวไม่รู้ว่าถูกคนหรือไม่นี่ตอนนี้ไม่รู้ม่วงเบาไหมเห็นใบใหญ่จัง ใช่ไหมอะทุกคนมันมีม่วงอยู่ตอนนึงไม่รู้ม่วงอะไรนะม่วงแอปเปิ้ลหรือม่วงอะไรนี่แหละแล้วกินดวงเนี่ยกินยอดหมดหมดเลยทุกคนนะ โอเคจ้าเดี๋ยวพี่เอสพาเดินชมกันต่อนะทุกคน ไม่อยากให้คลิปยาวเลยทุกคนเพราะว่าเออเวลาพี่เอสถ่ายคลิปยาวๆนานๆเนี่ยค่ะเมมมันจะเต็มเร็วนะทุกคน เต็มเร็วถึงพี่เอสไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ทุกคนหลายวันเร็วเครื่องนู้นยังไม่ได้พาไป อ่าอัปเดตไม่ทีนะคะพี่เอสยังไม่ได้ไปมีเวลาทำที่เครื่องนู้นนะเมมมันเต็มนึงไม่ได้คลิปไม่ได้ตัดคลิปนานๆเลย พาเดินชมให้รอบเลยค่ะสวยมากเนี่ยทุกคน ใบเขียวเป็นเงาเป็นมันเลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมซึ่งเดี๋ยวพาไปเดินชมแปลงไอ้นั่นที่ว่าพี่เอสบอกว่าแม่พี่เอสปลูกลูกเขือ แล้วก็ อ่าปลูก บวบนะคะแล้วก็ปลูกไอ้นั่นกันกระเจี๊ยบเป็นกระเจี๊ยบที่ว่าเออ กระเจี๊ยบเคี้ยวนะคะกระเจี๊ยบเคี้ยวนะที่ว่าเอามา ผัดได้แกงได้ทอดได้ทุกคน เออมันก็เป็นเหมือนเบื้อนบวบอะนะมันกินได้ นี่สวยมากนี่ทุกคนสวยมากเลย เดี๋ยวพี่เอถ่ายมุมไกลๆให้เลย นี่เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วพอปีหน้าพี่เอสไม่รวยเดินผ่านตรงนี้ได้ไหมแล้วทุกคนต้องรอต้นนะ มะละกอค่ะทุกคน เป็นสวนเล็กๆนะคะทุกคนไม่ใหญ่มากนะพื้นที่ตรงนี้ประมาณหกไร่ว่านะทุกคนซึ่งพี่เอสอ่ะเอ่อมีอีกแปลงหนึ่งอยู่หัวไส้นะตอนนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วนะทุกคนหัวไส้นะคะใครที่อยู่หัวไส้นะเขาปลูกกันไล่เจ้าแล้วนะหัวไส้ก็ได้ผลผลิตนะทุกคน ค่ายกันเข้าไปปลูกกันก่อนพี่เอสแล้วพี่เอสเพิ่งไปปลูกนะที่หัวไส้เพราะว่าที่เป็นที่ห้อง เอ่อของพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะซึ่งก็ไม่มีใครอยู่ซึ่งกับพี่เอสไปปลูกส้มโอไว้นะทุกคน นี่ตอนนี้เพิ่งแตกยอดทุกคนเนอะ อะไรไหม นี่ค่ะ เพิ่งแตกแตกยอดนะ ตอนนี้แฟนพี่เอสทำ ขายส้นนี่ทุกคนเนอะแต่ว่าเป็นการทดลองไปในตัวนะแต่ถ้าว่าดีมากก็มันก็ดีนะ ทุกคนนี่เห็นไหม สองต้นนะคะสองต้นคู่กันเลยค่ะทาบนะ เอ่อ ตอนเล็กเนี่ยมันจะเป็นต้นเพาะเมล็ด เออเขาเรียกต้นเสริมรากอะทุกคนต้นที่ใช้ต้น เพาะเมล็ดจากส้มโอแล้วก็มาใช้ยอดทับทิมสยามเสียบนะ อันนี้กิ่งนี่ไม่ได้ตัดออกกิ่งที่มีน้ำนี่ถ้าของคนที่ว่ามีอะต้องตัดทิ้งนะคะแล้วก็ โอ้นี่กิ่งใหญ่โตแล้วต้องตัดทิ้งนะกิ่งนี่ เขาไม่ได้เล่ เออ ต้องตัดทิ้งเพราะว่ากิ่งนี่เป็นต้นจากต้นเพาะเมล็ดนะทุกคนดูใหญ่ๆเร็วมากเลย ซึ่ง เราอะเอามาทำแบบเสริมรากคูทาบกันนะทุกคนนี่สวยนะ ผมสวยมากแต่ว่าเราต้องตัดตัวนี้ออกนะคะอันนี้คือความส้นนะคะความส้นเอามาทดลองนะทุกคนทดลองเดี๋ยวเราก็รอดูกันไปนะคะว่ามันจะเจริญเติบโตแบบไหนนะคะทุกคน นี่ค่ะนี่สองต้นในภูมิเลยค่ะเดี๋ยวพี่เอสพาไปดู แปลงลูกเขือค่ะ แปลงนี้เป็นส้มโอพี่ไม่ต้องไปคอยไปเดี๋ยวคอยไปคลิปหน้าทุกคนนี่แตกโยแตกลูกแตกดอกนะคะ อาจจะพูดเร็วไปมั่งนะทุกคนนึกอะไรได้ก็พูดนะทุกคน เมนสอบถามมาได้นะคะเมนสอบถามได้ไม่เข้าใจอะไรก็คือสอบถามได้นะคะ แตกยอด สวยมากเลยทุกคนลองนี่จะปลูกดีปรีนะทุกคน พริกนะดีปรีหรือพริกนะคะนี่ เนี่ยคุกนี่แปลงนี่นะทุกคนพี่แอดเพิ่งปลูกนะคะเพิ่งปลูกนะลืมแตกยอดนะคะ กิ่งไม่ใช่สวยนี่ทุกคนเอามาปลูกกิ่งเถาเฮ็ดนี่ค่ะ ทุกคนแลกกิ่งตาที่ว่าพี่แอดเอามาปลูกนะ เนี่ยมัน ตายสีหนึ่งไหมอันนี้ เนี่ย คือตอนเอามาปลูกอะกิ่งมันไม่ได้สวยมากอะทุกคน มันก็โตสวยขึ้นเองนะคะ มันอยู่ที่การเลี้ยงดูแลใส่ปุ๋ยนะคะของเรานะคะ ลูกเครือ นี่แหละแม่พี่แอดปลูก แซมไปเรื่อยนะคะคุณเลยนี่ นี่ทุกคนพี่เอสบอกเลยว่านี่จากต้นเดิมนะมันเกร็งกราดแบบนี้นะทุกคน นี่คือกิ่งเดิมนะคะนี่คือกิ่งเดิมที่พี่เอสปลูกนะ ไม่สวยนะคะทุกคนกิ่งประมาณนี้นะบอกเลยนี่ค่ะ แล่นะทุกคนอย่าอ่าเนี่ยดูได้ เร็วก็เร็วทุกคนเลยว่านี่มันมาแตกยอดไหมมันสวยไหมทุกคน นี่มันอยู่ที่การบำรุงดูแลของเรานะคะซึ่งทุกคนได้กิ่งสวยไป แต่ถ้าไม่ดูแลไม่บำรุงรักษาเขา ก็ไม่ได้แบบนี้นะคะทุกคนนี่เห็นไหม สวยมากค่ะ ไอ้นู่ดอกไม้เต็มเม็ด <laughs> ดอกหญ้าดอกผักบุ้งกับดอกอะไรเนาะเต็มเม็ดสวยมากนะ ต้นกระเจี๊ยบค่ะทุกคนออกดอกเต็มหมดเลยค่ะสายพันธุ์นี้นะทุกคน ดอกดอกมากเลยนะ นี่แล้ว อ๋อดอกย่อยนะทุกคน ดอกใหญ่ฟักใหญ่มากกระเจี๊ยบสายพันธุ์นี้นะคะทุกคนนี่สวยมากเลยอ่ะ กระกระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบเนี่ยทุกคนแล้วมันเป็น เป็นดอกเป็นฟักเลื้อยเลยค่ะเป็นตอยอดออกมาแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ แล้วมันเป็นตั้งแต่ต้นเล็กๆอะพี่เก็บเก็บกินกันทุกคนนะทุกคนนี่ มันฟักใหญ่เลียวไว้ทำไส้พันธุ์ค่ะ ไว้ทำพันธุ์ สวยมาก